น้องแก้มเนี่ยเราเคยทำงานร่วมกันหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็เคยแบบไปค้างอ้างแรมกันด้วยเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการพูดคุยกันก็เลยรู้ว่าน้องแก้มเนี่ย มีเซนส์บางอย่าง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการขวัญผวา รายการนี้เป็นรายการที่จะแชร์ความเชื่อ ความลี้ลับ และความแปลก อาจจะเป็นเรื่องปลอมสำหรับคุณ แต่มันเป็นเรื่องจริงสำหรับขวัญ จบนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาพบกับขวัญผวา อี พี นี้นะคะ ซึ่งเราได้แขกรับเชิญคนใหม่นะคะ ก็คือน้องแก้มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
เนาะก็น้องแก้มเนี่ยเราเคยทำงานร่วมกันหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็เคยแบบไปค้างอ้างแรมกันด้วยเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการพูดคุยกันก็เลยรู้ว่าน้องแก้มเนี่ยมีเซนส์บางอย่างนะคะ แต่ว่า อี พี ที่แล้วนะคะที่ได้พี่ปอนมาเนี่ยเราก็พูดคุยเกี่ยวกับพญานาคเนาะ อันนั้นก็เป็นความเชื่อของพี่ปอน
อืม
แต่สำหรับความเชื่อของขวัญความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนะคะ ว่าอย่างไรอยากรู้ไหมคะน้องแก้ม
อยากรู้ค่ะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังละกันนะคะ ก็ในส่วนตัวของขวัญเนี่ยความจริงเนี่ยขวัญไม่ได้เชื่อเรื่องพญานาค แต่ก็ไม่ได้ขัดเขาเรียกว่าไม่คือ
อืม ไม่ลบหลู่
อ่าไม่ลบหลู่เนาะ แต่พอดีว่ามันมีเหตุการณ์ที่ว่าเราอะได้พากรุ๊ปเนี่ยไปหนองคายไปช่วงลอยกระทงพอดีจะไปดูบั้งไฟพญานาคก็ได้มีโอกาสข้ามไปฝั่งลาวนะคะ
อืม
เพื่อที่จะพากรุ๊ปเนี่ยไปดู
อืม ไปดูถึงฝั่งลาวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ดูทางฝั่งเราเลย คือถ้าเป็นทางฝั่งไทยเนี่ยเขาก็จะมีงานจัดแสดงนู่นนี่นั่นแล้วก็นั่งดูกันใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ฝั่งลาวเนี่ยของเขาจะเป็นแบบไม่มีไม่มีการจัดงานอะไรทั้งสิ้น อันนั้นน่ะเรียวกว่า แล้วตอนที่ไปเนี่ยมันก็อย่างที่บอกก็คือว่าเราไปดูตรงอำเภอที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม ค่ะ
ของจังหวัดหนองคาย
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมืด
ไม่สนิท
มืดสนิทเลยค่ะแต่ว่าตรงที่เราไปเราเราได้ทำการติดต่อที่นู่นว่าเราจะขอเข้าไปดูขอใช้สถานที่ในการเข้าไปดูบั้งไฟพญานาค
อืม อ๋อ
ก็ทางฝั่งลาวเนี่ยเขาก็จัดสถานที่ให้เราดู ก็คือใกล้กับวัด เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันโล่งสุดละ นอกนั้นก็จะเป็นป่าแล้วก็เป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็ตอนนั้นเนี่ยไปถึงเนี่ยประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่ง
อืม
เราก็ได้มีการทานมื้อเย็นกันที่นั่นด้วยอ่าหลังจากทานเสร็จแล้วก็รอ
ค่ะ
แต่ถามว่ามีกิจกรรมอะไรไหมไม่มีค่ะ ก็คือนั่งนั่งรออย่างเดียว
อืม
นั่งรอนั่งดูอย่างเดียว
อืม
รอว่าจะเกิดบั้งไฟพญานาคเมื่อไหร่
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะ เราอะพากรุ๊ปไปแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันต้องมีอะ
อืม
นะ เราก็เริ่มเชื่อแล้วว่าเอ้ยมันมีจริงเหรอ เราก็มันมันมันเหมือนกับว่ามันยังก้ำกึ่งอยู่
อ่า อ่า ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ แต่ในเมื่อเราเป็นคนพาคณะไปเราก็ขอให้มี
อยากให้มีอืม
อยากให้มีก็ประมาณสักสามทุ่มก็ยังไม่เกิด
อืม
ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ถามว่าเออน้องขวัญพาพี่มาทำอะไรหรอ
<laughs>
เริ่มเกิดคำถามแล้ว เริ่มเกิดคำถามแล้วว่า คือมันไม่มีอะไรอะค่ะแก้มเข้าใจไหม
อืมอืม ค่ะเข้าใจค่ะ
แล้วมันเหมือนแบบกิจกรรมอะไรก็ไม่มีไม่มีทุกอย่างเลย
ไม่มีอะไรเลยเหมือนไปนั่งอ้างว้างอยู่เคว้งคว้างอยู่
ใช่ ใช่ เราก็เลยบอกเอาไงดีวะ ก็คุยกับทางไกด์ที่ฝั่งลาวว่า เออเนี่ยขอเข้าไปไหว้ไหว้พระในในวัดหน่อยได้ไหมอยากไปไหว้อะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
เขาก็พาเราไปคนเดียว พาเราเข้าไปื
อ ม
เนาะ ก็ไปไหว้เราก็ไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะคะ เพราะว่ามันมันดึกแล้วเนาะ เราก็ไปไปอยู่หน้าโบสถ์
อืมอืม ค่ะ
ก็ไปตั้งจิตอธิษฐานเลยบอกว่าเออเนี่ยลูกมาครั้งนี้เนี่ยลูกมีความเชื่อแบบห้าสิบห้าสิบว่าจะเกิดบั้งไฟพญานาคหรือไม่เกิด แต่ณตอนเนี้ยลูกอยากให้เกิดบั้งไฟพญานาค
อืม
ถ้าอยากให้ลูกศรัทธา
อืม
ต่อพญานาคขอให้เกิด
ค่ะ
ลูกเดียวก็ยังดีอะไรเงี้ยเราก็อธิษฐานเสร็จก็ออกมาออกมาก็นั่งได้สักพักนึงลูกแรกมาเลยค่ะมันมาแล้ว
อืม จริงเหรอพี่ขวัญ
จริงแล้วแล้วอุ๊ยขนลุกแล้วแล้วมันมันไม่ใช่ลูกไฟที่เป็นสีของลูกไฟที่มันเป็นสีส้มอ่ะเวลาเราจุดไฟคบเพลิงอ่ะ
อ่าคิดว่าเหมือนเป็นไฟปะเอ่อปะทะปะทุออกมา
นึกออกว่ามันมันจะเป็นสีส้มอ่ะเออแต่มันแต่มันไม่ใช่เราเห็นเป็นแสงสีม่วง ขึ้นมาเป็นสีม่วงฟิว
พี่ขวัญเห็นคนเดียวหรือว่าเห็นทั้งหมด
เห็นทั้งหมดพอขึ้นมาปั๊บทุกคนเฮเลยแบบ
โห โห หนูก็ขนลุก
ก็ตอนนั้นก็เชื่อเลยเชื่อว่ามีจริงเพราะว่าเข้าไปอธิษฐานออกมาไม่เกินห้านาทีสิบนาทีอะ
อ่า
มันก็เกิดพอลูกที่หนึ่งตามมาก็ลูกที่สองที่สามตามมา
โอ้
เราก็เลยเราก็เลยว่าโอเคเราเชื่อในพญานาคอันอันนี้คือเชื่อเลยจากที่ว่าห้าสิบห้าสิบ
มันแบบ อืมอ่าอ่าค่ะ
กลับกลายว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มในณ
โอ
ในณต้อนนั้นแล้วก็ณปัจจุบันนี้ว่าเราเชื่อว่าพญานาคเนี่ยมีจริงแต่เราแต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นสายไหนคือพญานาคคือคือหลังจากที่กลับมาทำงานนะคะเราก็ได้มีการไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลว่าพญานาคเนี่ยเขาก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าเป็นระดับชั้นของเขาอีกหรือว่าระดับสายเขาเรียกสายอะค่ะชั้นไหนชั้นไหนอะไรเงี้ยเขาเรียกเป็นตระกูลเนาะ
มีจริง ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า
เราก็ยังไม่รู้ว่าตระกูลไหนอะไรยังไงก็คือณปัจจุบันนี้ก็คือยังศึกษาอยู่
อืม
แต่สำหรับแก้มนะคะแก้มมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคไหม
คือตอนแรกอ่ะหนูก็หนูอ่ะหนูเพิ่งไปที่ถ้ำนาคามาก็คือหนูไปตั้งแต่คำชะโนดไปถ้ำนาคาแล้วก็ไปที่วัดพระธาตุพนม
อืม อืม
แล้วหนูก็พอไปเข้าถิ่นอีสานอ่ะหนูก็แอบคิดเรื่องของบั้งไฟพญานาคเหมือนกันนะอันนี้ขอแบบต่อเนื่องนิดนึงเพราะว่าหนูคิดว่าจะมีจริงหรือเปล่านะเนี่ยมาได้ฟังพี่ขวัญนะคะถึงได้รู้สึกว่ามีจริงๆเหรอคือหนูก็คิดว่าอะไรอ่ะมันคืออะไรที่แบบปะทุออกมาจากน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมันจริงไหมแต่มามาฟังจากพี่ขวัญก็หนูก็รู้สึกว่า
อ๋อ ใช่ใช่ เชื่อนะเลยเชื่อเลยแบบมันมีมันมีอยู่จริงอ่ะ
เออ ทำไมแบบ
อืม
หนูว่าก็ที่จริงอะเรื่องพญานาคอะหนูก็ไม่ไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่แต่ด้วยแรงศรัทธาของจากในทีมในครอบครัวค่ะถึงได้ไปไหว้กัน
อืม
ล่าสุดอะค่ะกลับมาถูกหวยทุกคนเลย สาธุ
สาธุอันอันอันนี้ถูกจากเลขเลขได้มายังไงไปขูดไปรูดไปอะไรมาคะ
จริงๆก็คือ <laughs> คือว่าเรื่องของเรื่องอ่ะคือเราจะมีเลขถ้ำเลขเข้าถ้ำเลขที่คำชะโนดเอยอะไรเอยคือหลายเลขมากแต่เลขรถอ่ะเลขรถสามคันอ่ะซื้อกันหมดเลยแต่เลขรถมันสองหกสองเก้าทุกคนอ่ะก็ไปซื้อสองเก้าบ้างเก้าสองบ้างทุกคนก็ถูกหมดเลยก็ไม่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันพี่ขวัญหนูก็แบบไม่คิดนะไม่คิดว่ามันจะได้แบบดั่งใจที่ทุกคนศรัทธา
อ๋อ อ๋อ อืม แล้วแล้วแล้วตอนที่ไปอะค่ะคือไปขอเอาง่ายๆเลยเนาะไปขอหวยอย่างเดียวหรือว่ายังไงคะ
ไม่ตอนแรกคือตั้งใจไปว่าเราไปเอ่ออยากที่จะไปไปสักครั้งหนึ่งไปดูให้เห็นจริงด้วยแรงศรัทธามั้งแรงศรัทธาที่แบบทางทีมศรัทธาบอกว่าเออไปก็ไปขอเรื่องของกิจการการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุขภาพร่างกายแล้วก็ไปทำบุญคิดว่าเป็นทริปทำบุญกันนะคะ
อืม อืม
ก็ไปกันก็ก็ไปเห็นจริงคือหนูจะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอ่ะหนูไปคำชะโนดก่อนหนูไปคำชะโนดหนูก็ดีใจเนาะได้ไปไหนๆเราก็มาทางนี้แล้วที่คำชะโนดอ่ะหนูก็ปกติหนูก็รู้สึกว่าปกติก็ไปถึงคิวสุดท้าย
อืม
ได้เข้าคิวสุดท้ายเลยพี่ขวัญแบบ
อืม แล้วจากที่ พี่ทราบมาว่าแก้มีเซนส์นิดนึงไปถึงที่นั่นได้
นี่แหละหนูจะเล่าให้ฟัง
ได้รู้สึกอะไรไหม
ที่คำชะโนดน่ะหนูจะปกติไม่ค่อยเป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
อือฮึ
เสร็จแล้วพอคำชะโนดปั๊บอีกวันหนึ่งไปที่ถ้ำนาคาไปที่ถ้ำนาคาพี่ขวัญคือตอนแรกอ่ะจะมีแบบเอาไหว้ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นถ้ำปกตินะคือระหว่างขึ้นถ้ำอ่ะหนูก็ปกติดีไม่ไม่ได้แบบเอาใจลงไปกับเรื่องของความเชื่ออะไรเยอะมากมายแต่พอหลังจากที่หนูลงมาจากถ้ำอ่ะอันเนี้ยหนูยังไม่ได้เล่าใคร
โอ้โหที่แรก
จริงๆคือไม่ได้เล่าใครแบบเยอะแยะหนูเล่าเฉพาะคนที่นั่งรถคันเดียวกัน หนูยังไม่ได้เล่าให้ในในกลุ่มหรือว่าในทีมฟังอะค่ะยังไม่ได้เล่าเลย
อ๋อ แสดงว่าที่นี่เป็นที่แรกใช่ไหมคะ
ใช่ที่นี่เป็นที่แรกที่จะเล่าให้หลายๆคนหลายๆกับกับสื่อฟังเนาะคือหนูว่าเนี่ยพูดหนูยังรู้สึกใจเต้นเลย
โอ้ อืม <laughs> นี่ขนลุกไปด้วยนะเนี่ย
คือตอนลงมาจากลงมาจากถ้ำอะค่ะหนูก็ก็ลงมาปกติดีค่ะแต่เรามีทริปไปต่อก็คือจะไปต่อที่ปู่อือลือ
อืม
จะไปไหว้ปู่อือลือกันต่อเสร็จทีนี้ก็ไปถึงปั๊บทางไกด์ก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้ทุกคนก็ได้แต่แม่แม่สามีอะค่ะก็จะไปเอาเป็นบายศรีมาระหว่างนั้นหนูก็เข้าไปก่อนหนูเข้าไปก่อนแล้วทุกคนก็เข้าไปหลายคนแล้วก็มีเหมือนพี่พี่สามีก็บอกว่าเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงนะแก้มเดี๋ยวมาไหว้ไหว้พร้อมกัน
อันอันนี้คือเป็นเป็นวัดหรือเป็นอะไรคะที่ปู่ฤาษีหรือเรือ
ที่ที่ปู่ปู่อือลืออยู่อะค่ะมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนที่เออใช่เหมือนเขามามาทำทำไว้เป็นอาสมเป็นศาลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนไปไหว้กันที่นั่น
อาสมบ้านเขาเรียกอะไร อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อค่ะ
อืมเสร็จพอหนูไปหนูว่ารอแม่ไม่ไหวตอนนั้นหนูไม่บอกใครเลยหนูแบบรู้สึก
มันเริ่มมันเริ่มใช่ไหมแก้ม
ใช่พี่ขวัญหนูรู้สึกเลยหนูแบบแน่นแล้วอ่ะหนูรู้สึกแบบน้ำมูกน้ำตาหาวคือหนูอะหนูรู้สึกแต่หนูสามารถบังคับตัวเองได้อยู่หนูก็แบบเริ่มมาแล้วหนูไม่ไหวแล้วยิ่งกลิ่นธูปมาเยอะแยะมากมายเลยหนูขอไหว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นนะหนูว่า
คือแล้วตอนนั้นขอโทษนะที่บ้านแก้มอะรู้ไหมว่าแก้มเป็นคนมีเซนส์แบบนี้
รู้ทุกคนเคยเจอมาหมด
อ๋อโอเค
ทุกคนเคยเจอหลายหลายหลายเหตุการณ์ซึ่งมันแตกต่างกันไปแต่ละเหตุการณ์ของหนูคือมีหลายเหตุการณ์นะคะ
ถ้างั้นเอาเหตุการณ์นี้ก่อนแล้วกัน
อืม เออเอาเหตุการณ์นี้ก่อนนะพอสักพักนึงหนูไม่ไหวแล้วหนูก็เลยไปไหว้คนเดียวเพราะตอนนั้นหนูมือไม้สั่นมันเหมือนกับว่าหนูจะแบบจะพูดภาษามาพูดออกมาแบบมือไม้จะไปไม่ไหวบังคับตัวเองไม่ได้แล้วพี่ขวัญจริงๆ
คือไม่เหมือนเหมือนจะไม่ใช่ตัวเองแล้วใช่ไหมเหมือนจะไม่ใช่ตัวเองใช่ไหม
อันนี้จริงๆเลยเพราะว่าหนูสัมผัสได้ตั้งแต่คำชะโนดหนูไม่เป็นไรมาที่ถ้ำตอนขึ้นถ้ำหนูก็ไม่เป็นไรแต่มาที่ปู่เรือหนูมาเต็มเลยขนลุกขนพองมาแล้วหนูไม่ไหวหนูก็เลยต้องบังคับหนูต้านตัวเองมากนะแล้วหนูแน่นมากหนูต้านเพราะว่าคนเยอะหนูระงับสติอารมณ์ตัวเองแล้วก็แบบรีบไหว้รีบไหว้เสร็จแล้วก็ออกมาค่ะ
เออ อืม
อันนี้คือหนูหนูทำให้หนูรู้สึกว่าหนูสัมผัสสัมผัสตรงนี้ได้แล้วหนูนับถือดูนับถือจริงๆอ่ะ
แล้วตอนที่ว่าตอนนั้นอะที่ว่าต้านตัวเองอะรู้ไหม
รู้
รู้รู้ไหมว่าเป็นใครจะมาลงอะ
อืมไม่รู้พี่ขวัญ
อ๋ออันนั้นไม่รู้ใช่
อันนั้นหนูไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ใช่ไหมรู้แต่ว่ามันมันมีแรงเหมือนมีแรงปะทะ
ค่ะ รู้เหมือนมีแรงปะทะใช่
ใช่ไหม
เหมือนมันมาต้านเราแล้วเราก็ต้องบังคับตัวเองอยู่อ่ะ
อืม
คือหนูจะเล่าให้ฟังหนูเคยฝันค่ะหนูอยู่เหมือนเหมือนอยู่อยู่ในเมือง อีกเมืองหนึ่งใต้น้ำจริงๆค่ะ
อืมอืม
หนูวันนั้นพอหนูฝันเสร็จปั๊บหนูโทรหาอาจารย์หนูเลยหนูนับถือเขาเป็นอาจารย์
อันเดี๋ยวนะไอไอที่ฝันเนี่ยคือไปไปไหว้ก่อนไปไหว้ทริปนี้อ๋อฝันก่อนที่จะไปทริปนี้
เกี่ยวกับพญานาค ไม่ฝันก่อน ฝันก่อนใช่ค่ะหนูเคยฝันค่ะหนูเคยฝันคือตอนนั้นหนูต้องว่ายน้ำอยู่ในในเมืองเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ใต้น้ำแล้วหนูคิดว่า
อืม เมืองเมืองนั้นเป็นยังไงเล่าบรรพอเล่าบรรยากาศได้ไหมว่าเออเขาเป็นแบบไหน
คือ ถ้าถ้าในฝันนะคะ
อ่าฮะ
คือหนูก็มันมันลางอะพี่ขวัญมันลางๆแต่หนูก็หนูรู้แค่ตัวว่าหนูอะอยู่เหมือนมันเป็นเมืองเป็นมีหินมีอะไรมีเป็นเก่าๆอะค่ะแล้วหนูอะที่หนูรู้สึกอย่างเดียวคือหนูว่าว่ายน้ำหนูว่ายน้ำจะออกจากที่นั่นให้ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแล้วมันเป็นเขตแดนมันเป็นเขตแดนที่หนูสัมผัสแล้วหนูไม่สามารถต้านออกจาก
อืม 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 เขตแดน
เขตแดนนั้นได้
แล้วแล้วแล้วเห็นไหมว่าเขตแดนฝั่งนู้นอะที่เราที่เราบอกเราเป็นเขตแดนฝั่งนู้นอะเราเห็นเป็นอะไร
อืม หนูไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นใช่ไหม
หนูแค่รู้สึกว่าหนูไปไม่ได้จนเหมือนมีอะไรนำทางหนูอะให้หนูว่ายไปว่ายไป
อือฮึ
คือเหมือนเหมือนหนูโผล่ขึ้นมามันเป็นเหมือนเป็นหินหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าหนูก็นึกภาพไม่ออกพี่ขวัญ
ที่เคยบอกเป็นเนินด้วยใช่ไหม
เออเป็นเนินขึ้นมาหนูก็โผล่ขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าให้หนูไปไหว้เหมือนมันเป็นวัดหรือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่หนูเดินลงบันไดพี่ขวัญพอขึ้นไปปุ๊บเหมือนหนูต้องลงไปลงไปแล้วหนูไปเจอคือสิ่งที่หนูเจอในในฝันนะคะเป็นเป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
อ่าโอเค อืม อืม
ที่สุดเลยระหว่างทางเนี่ยหนูจำไม่ได้
อือฮึ
แล้วหนูก็ขอพรท่านเลยค่ะ
เห็นเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิม
เป็นองค์เลยค่ะเป็นองค์เพราะว่า
โอองค์สูงไหมคะหรือองค์เล็ก
สูงค่ะสูงเลยค่ะ
แบบเราต้องเงยหน้ามองใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นองค์สูงเลยพอหลังจากนั้นหนูก็แบบโอ้หนูก็เรียกอาม่าเนาะหนูก็ขอพรแล้วหนูก็บอกว่าแบบหนูรอดแล้วหนูรอดแบบหนูรอดออกมาจากที่หนูอยากอยากออกมา
อ๋อ อ
อืม
ืม
พอหนูตื่นขึ้นมาหนูก็รีบโทรหาอาจารย์ที่หนูเคยปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เก่งเรื่องนี้จะต้องมีคนคอยปรึกษาเสร็จอาจารย์บอกว่าหนูอ่ะก็เป็นลูกหลานพญานาคด้วย
อืม
เขาว่าเหมือนอดีตชาติของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อยากรู้ไหมว่าทำไม ลูกหลานพญานาคต้องหนีมาเกิดหนีมาเกิดมันมีความเชื่ออยู่นะอันนี้คือไปอ่านมาแล้วก็ไปอ่านเจอ
ทำไม ต้องหนีมาเหมือนเหมือนที่หนูเล่าอ่ะพี่ขวัญ
คือเขาบอกว่าลูกหลานพญานาคเนี่ยการที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อะมีอยู่ไม่กี่อย่างหนึ่งคือเรื่องความรักสองคือเรื่องการบำเพ็ญตบะมันมีมันมีจริงๆเกี่ยวกับเรื่องแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพญานาคเนี่ยจะมาด้วยเรื่องเขาเพราะความรักมีวิบากกรรม
จริงเหรอ โอ้โหพี่ขวัญขนลุกเลยอ่ะ
ที่จะต้องกลับมาเกิดได้รู้จักกับพี่อีกคนหนึ่งที่เขาเป็นลูกหลานพญานาคแล้วเขามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วคู่ของเขาอะที่เป็นพญานาคอะก็ตามมาโอ้ขนลุกแล้วก็ตามมา
โอ้ย โอ้โหขนลุกหมดแล้วอ่ะ
ตามมาแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นแฟนกันมีลูกกัน
จริงเหรอ
แต่ช่วงอายุอะเขาห่างกันเป็นสิบปีนะแต่คู่เนี้ยเขาบอกว่าเป็นคู่อดีตชาติกันในภพภูมิที่แล้วอันนี้มันเป็นความเชื่อนะเพราะว่าพี่ก็มีอาจารย์ของพี่เหมือนกันแล้วก็ไปไอ้นี่มาไงอาจารย์เขาก็ดูให้มาก็เลยรู้ว่าอ๋อคู่เนี้ยเขาตัดกันไม่ขาดเพราะว่าเขาตามกันมาอืม
อืมอืมหนูเข้าใจเออ อืม โหพี่ขวัญไม่น่าเชื่อเนาะ หนูก็ไม่อยากเชื่อเลยพอพี่ขวัญเล่าให้หนูฟัง
แล้วก็ แล้วแล้วที่เธอบอกว่าเธอว่ายน้ำแล้วเธอโผล่มา
ใช่
ความคิดปิ๊งแรกอะคืออะไรรู้ไหมคือคำชะโนด
จริงเหรอ
จริงเพราะคำชะโนดอะ
โอ้ย
มันจะมีแม่น้ำล้อมรอบมันเป็นเนินดินแล้วมันจะมีเป็นบ่อน้ำอยู่เธอไปเธอเห็นบ่อน้ำใช่ไหม
โอ้พี่ขวัญหนูขนลุกหมดทั้งตัวเลยเนี่ยอ๋อ
เออเธอเห็นบ่อน้ำนั่นแหละ
เห็นพี่ขวัญ
มันน่าจะเป็นตรงคำชะโนดเพราะว่าเธอบอกว่าเธอให้อาจารย์เธอดูแล้วอาจารย์เธอบอกว่าเธอเป็น
เป็นลูกหลาน
อ่านั่นแหละใช่เธอจึงต้องไปไหว้ไง
เอออยู่ดีๆหนูก็ได้ไปไหว้คำชะโนดที่ถ้ำนาคาไปพระธาตุพนมอีก
เออ เออ อ่ะแล้วพระธาตุพนมเกิดอะไรกับเหตุการณ์มีเหตุการณ์อะไรไหม
ที่พระธาตุพนมหนูไม่ไม่ได้มีอะไรมากใช่ค่ะ
ไม่มีใช่ไหมเออ
คือตอนนั้นหนูเรียนอยู่ปีหนึ่งหนูเรียนวิชาเคมีหรือชีวะนี่แหละหนูจำได้อยู่ดีๆหนูก็ลุกขึ้นแบบลำเลยอ่ะพี่
อ่า มันมีมันมีเหตุการณ์อะไรไหมอะลองเล่าที่ว่าทำไมเราต้องรำตอนนั้นอะเราเราเราบอกเราเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราได้ยินเสียงได้อะไรไหมหยุดหรือว่าอยู่ดีเราขึ้นรำเลย
อยู่ดีๆขึ้นลำเลย
อ๋อในห้องเรียนเลย
ในห้องเรียนเลย
โอ้โหตายแล้ว
จริงพี่ขวัญ